เดี๋ยวเรา จะมานั่งคุยกันนะว่าเพราะวันนี้เราตั้งใจจะมาคุยกับท่านชายนะเพื่อจะมาผูกมิตรกันนะแล้วก็จะมาถามหา รอยนี้ของผมกันนะพี่ๆนะนี่นะเห็นไหม มองกันชัดๆนะเนี่ย แล้วก็ตรงหน้าอกผมด้วยเนี่ยพี่ๆเห็นไหม เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันคือ ผมโดนอะไรนะเนี่ยเห็นไหมพี่ๆเนี่ย มันคล้ายๆว่าจะเป็นรอยเล็บนะ ผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับท่านชายหรือเปล่าเพราะว่าผมมารอบนี้ผมตั้งใจที่จะมาผูกมิตรนะผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทะเลาะอะไรกันแล้วนะพี่ๆนะเพราะว่า เรา ผมอยากเป็นมิตรมากกว่าเป็นศัตรูกันนะครับพี่ๆเพราะว่าเราก็รู้ๆกันอยู่นะเพราะว่าเราอยู่เนี่ยคนละภพกันแล้วนะ เราไม่อยากให้แบบว่า เราต้องมาทะเลาะกันข้ามภพข้ามชาติกันนะครับพี่ๆ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับพี่ๆครับวันนี้ผมเนี่ยได้อยู่กับแม่หญิงของเรานะครับพี่ๆซึ่งผมเนี่ยได้ไป พบแม่หญิงอีกทางหนึ่งนะแม่หญิงนะ เราได้เจอกันอีกทางหนึ่งนะซึ่งวันนี้ผมจะพาแม่หญิงมาทางที่ ผมเนี่ยได้เจอท่านชายนะแม่หญิงเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าคุยให้เองนะเหมือนว่าทำความรู้จักให้นะครับพี่ๆนะก็แม่หญิงเขาบอกว่า ไม่ต้องไปยึดติดกับห้างนั้นแล้วนะแล้วก็ PFC หลายท่านเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับห้างนั้นแล้วปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันจะเป็นนะเพราะว่าห้างนั้นน่ะน้องด้ากับพ่อได้สร้างก็จริงแต่ภูตผีปีศาจเนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะ ผมก็เลยตัดสินใจคุยกับพ่อนะพ่อก็บอกโอเคก็ตามใจลูกนะครับพี่ๆนะโอเคพี่ๆวันนี้ ผมจะมาเล่าเรื่องให้แม่หญิงเนี่ย เขาได้รับรู้นะเพราะว่าผมกับท่านชายวันนั้นมีอะไรยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ PFC หลายคนนี่ก็อาจจะยังไม่รู้นะโอเคพี่ๆงั้นเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องของผมกันเลยแล้วก็ก่อนที่จะไปนะผมฝากพี่ๆคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องด้าด้วยนะครับพี่ๆไปกัน โอเคแม่หญิงเดี๋ยวผมจะเล่าให้แม่หญิงฟังนะก็ผมจะเล่าแค่สรุปให้ฟังนะแล้วก็ PFC เนี่ยได้ฟังด้วยนะครับพี่ๆ ก็คือวันนั้นน่ะแม่หญิงผมอ่ะตั้งใจจะไปตามแม่หญิงใช่ไหม
อืม
ก็คือว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปทางเดิมเพราะว่า ยังไงอ่ะ มันเหมือนว่าผมเนี่ยเข้าไปไม่ได้แม่หญิง มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้แม่หญิงพอจะทราบไหม
วันที่เจ้ามาเจ้าได้เอาเหรียญที่ข้าเคยให้เจ้าไว้ไหมล่ะ
ผมไม่ได้เอามาเพราะผมรีบมากผมมากับน้องภู
มันก็น่าจะเป็น เพราะว่าเจ้าอ่ะไม่ได้พกเหรียญที่ข้าเคยให้เจ้า ติดตัวเจ้าไว้
ครับแม่หญิงแล้วก็ผมเนี่ย คือเอาง่ายๆผมไม่ได้เปลี่ยนเส้นทางหรอกนะแม่หญิงเหมือนว่ามีอะไรก็ไม่รู้โดนบันดาลใจให้ผมเนี่ยเดินมาตามทางร่องน้ำเนี่ยคือ เดินมาแล้วมันเหมือนว่ามีอะไรโดนบันดาลใจให้ผมเนี่ยจะเจอแม่หญิงแน่นอน ก็คือแต่ว่า
แต่เจ้าก็ไม่เจอข้าใช่ไหม
ผม ใช่ แม่หญิงรู้ไหมวันที่ผมเดินมาเนี่ย ผมเนี่ยได้ไปเจอกับห้างเก่าๆห้างหนึ่งนะซึ่งมันผุพังแบบว่า ร้ายแบบว่าร้ายที่มันไม่มีคนอยู่แล้วมันผุพังแบบว่า คือขึ้นไปไม่ได้อะขึ้นไปร่วงขึ้นไปร่วงแน่นอน มันเป็นห้างที่ว่ามีเถาวัลย์เนี่ย ล้อมรอบอยู่ ก็คือเจอห้างนั้นปุ๊บ ผมเนี่ยได้เจอกับท่านชายเลย ซึ่งมันเป็นเหมือนห้างหน้าปากทางอ่ะแม่หญิง
อืม
ท่านชายเนี่ยเขานั่งแล้วก็ถือกับเหมือนเป็นไม้กายสิทธิ์ของเขานะไม้แบบว่า ไม้อะไรของเขาสักอย่างหนึ่งอ่ะแม่หญิง เขาเจอผมเนี่ย เหมือนว่าเขาเนี่ยได้เก็บโกรธหรือว่าโมโหอะไรผมก็ไม่รู้นะ โมโหมากๆเลยอ่ะ เขาเนี่ยพยายามแบบที่จะไล่ผมออกไปก่อนนะเพื่อห่างตัวเขาเขาพยายามตีก้อนหินเหมือนว่าตีขู่เราอะนะแม่หญิงตีขู่ผมอ่ะผมก็ถอยถอยจนกระทั่งเขาชี้ห้างเนี้ย คือก่อนไปอ่ะก่อนที่ผมจะเจอท่านชายอ่ะผมเจออยู่แล้วนะผมเจอห้างนี้ก่อนเจอท่านชายนะแต่ว่าผมเจอท่านชายปุ๊บผมเจอห้างเลยก็คือท่านชายเขาได้บอกว่า เขามีเพื่อนรักเขาคนหนึ่งเลยนะแม่หญิง เขาถูกพวกมนุษย์เนี่ยที่มาสร้างห้างเนี้ยทำร้ายเพราะว่าเขาคิดว่า เขาคิดว่าเป็นพวกสมิง เสือสมิงอ่ะที่มาอยู่ใต้ห้างเงี้ย เขาได้ทำร้ายแบบว่าเจ็บสาหัสอ่ะ เข้าใจไหมแม่หญิง
เข้าใจ
ครับเนี่ย แล้วเขาก็เลยแบบโกรธแล้วก็ โกรธแบบว่าไล่ตะบี้ตะบันพวกผมมากเลยแล้วก็ผมเนี่ยคือเหมือนว่าจะผูกมิตรไว้ก่อนน่ะคือผมเนี่ยได้นำมีดเล่มเนี้ย เข้าใจไหมมีดเล่มเนี้ยเอาไปให้ ท่านชายผมให้อย่างนี้เลยนะผมไหว้แล้วก็ผมให้เลยนะพี่ FC ผมไหว้แล้วผมให้อย่างนี้เลยนะแต่ว่าท่านชายเนี่ย เขาตีแบบตี มีดเนี่ยพอมือผมจนร่วงเลยนะ
อืม
แล้วก็แม่หญิงผมแล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะแม่หญิงที่ผมอยากจะเล่าก็คือว่าคืนนั้นอ่ะที่ผมก็หลังจากท่านชายเนี่ยเขาไล่พวกเรากลับไปใช่ไหมคืนนั้นอ่ะผมได้กลับไปนอนนะใช่ป่ะแม่หญิง ผมฝันเห็น อะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือผมเห็นหน้าท่านชายเนี่ยเต็มเต็มเลยนะผมฝันเห็นท่านชายเนี่ย แบบว่าเหมือนว่าโกรธหน้าแบบโกรธแค้นผมเลยนะเหมือนโกรธแค้นผมมากๆเลยอ่ะ แล้วก็ผมตื่นขึ้นมานะพี่ๆนะเนี่ย ผมก็รีบมาหาแม่หญิงเนี่ยพี่เห็นไหมรอยแผลเนี่ยคือผมไม่ได้เป็นอะไรเลยจริงๆเลยนะพี่ๆนะคือผมเจอท่านชายเสร็จกลับไปนอนเนี่ยฝันเห็นท่านชายปุ๊บผมตื่นมาพร้อมกับรอยแผลเนี่ยตรงคอผมเนี่ยพี่ๆถ้ามาเดี๋ยวผมจะถ่ายพี่ๆได้ดูนะใกล้ๆเลยนะเนี่ยแบบว่าชัดเจนมากๆเลยนะเนี่ย ช่วงคอข้างหน้าแล้วก็ช่วงคอข้างหลังแล้วก็ นี่ด้วยนะพี่ๆตรงหน้าอกผมเนี่ยเหมือนแบบมีรอยแบบรอยเล็บอะแดงแดงปัดเลยนะ แล้วมันเข้าด้วยนะพี่ๆนะก็คืออยากจะมาปรึกษาแม่หญิงด้วยว่า มันเกี่ยวกับท่านชายหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยหรือว่าท่านชายเอากดเครื่องอะไรประมาณนี้แม่หญิงพอจะรู้ไหม
ข้าเนี่ยเดี๋ยววันนี้ข้าจะพาเจ้าไปหาท่านชายแล้วกันนะแล้วเราจะไปคุยกัน เพราะว่าเจ้าเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีแล้วมนุษย์พวกนั้นเจ้าก็ไม่รู้จักข้าเองข้าก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ถึงแม้เราจะอยู่คนละภพคนละชาติกันแต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำร้ายกันแบบนี้เหมือนกัน ท่านก็ต้องเข้าใจเขาด้วย
แล้วถ้าถามเรื่องที่ว่ามันเกี่ยวกับท่านชายไหมกับรอยแผลที่ผมไม่ได้ทำอะไรแล้วอยู่ๆมันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแม่หญิงพอจะบอกผมได้ไหม
อันนี้ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมันอาจจะเกิดจากความโกรธแค้นของท่านชายเขาเอง แล้ววันนี้เดี๋ยวเราไปหาท่านชายกัน ข้าก็เข้าใจเจ้านะเจ้าก็เป็นเพื่อนกับข้ามาตั้งนานเจ้าก็ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีกับพวกข้า
ใช่ แล้วก็แม่หญิงครับเนี่ย ผมเนี่ยได้ไปปรึกษาอาจารย์ของผมท่านหนึ่งนะก็พี่ๆก็น่าจะรู้จักอาจารย์ผมดีนะคืออาจารย์โกงนะ คือเขาได้ให้อันนี้กับผมมาแม่หญิงเขาบอกว่า ท่านชายเนี่ยเขาอาจจะโกรธแค้นเรามากๆซึ่งตัวเนี้ยเขาจะเป็น คือแก่นไม้ชนิดหนึ่งซึ่งรักษาโรคได้เกือบทุกชนิดนะท่านอาจารย์ผมเนี่ยได้ให้ผมไว้บอกว่าให้ท่านชายเผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเขา เผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาเก็บให้เขาเก็บไว้วันหนึ่งเนี่ยเขาจะเจอเพื่อนของเขาแล้วก็ จะให้แก่นไม้เนี่ยให้เพื่อนของเขาเนี่ย คือเอาไว้ทาก็ได้ไม่หญิงหรือว่าจะรับประทานเนี่ยแต่ว่าต้องหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆอะนะแล้วก็เอาไปต้มแล้วก็ไปรับประทานเป็นยานี่คือ ยังไงอะคล้ายๆพวกน้ำชานะกินแล้วก็จะทาก็ขูดกับหินนะแล้วก็เอามาทาได้เลยไม่หญิง
อืม
เดี๋ยวผมจะเนี่ยนำไปให้ท่านชายนะพี่ๆนะมันจะเป็นแก่นไม้ชนิดหนึ่งนะซึ่งรักษาได้ทุกโรคเลยนะครับพี่ๆโอเคแม่หญิงเดี๋ยวเราเดินทางกันไปดีกว่าเดี๋ยวผมจะนำทางแม่หญิงไปนะว่าไปทางไหนอะไรยังไงโอเคพี่ๆครับ
ใช่
พี่ๆครับตอนนี้เราได้เจอกับบุคคลหนึ่งนะ ผมมาทางเดิมนะและห้างก็อยู่แค่ตรงนี้พี่ๆเห็นไหมนู่นน่ะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปนะพี่ แม่หญิงเขาคือใครหรอ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เจ้ามนุษย์เจ้ามนุษย์
เฮ้ย
ไอ้คนนี้คือทำร้ายผม
เจ้าอย่าทำร้ายเขาเลยนะเขาเป็นเพื่อนของข้าเองเขาออกมากับข้า เขาไม่ได้ทำร้ายเจ้าหรอก
ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาทำร้ายอะไรนะผมไม่ได้
ปล่อยผม
เจ้าอย่าทำร้ายเขาเลยเขามากับข้าเองคนที่เคยทำร้ายเจ้าไม่ใช่เขา
แม่หญิงเขาคือใครอ่ะ
เขาคือเพื่อนของท่านชาย
ใจเย็นนะ
เจ้าใจเย็นๆคุยกันก่อน
ใจเย็นนะครับ ผม
เขาไม่ทำอะไรเจ้า
ไม่ได้มาทำร้ายอะไร ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เจ้าอย่าทำร้ายเขาเลยคนที่เคยทำร้ายเจ้าตอนนั้นไม่ใช่เขา
ใช่ผมนะ ผมขอโทษผมขอโทษผมไม่เคยมีเจตนาจะเข้ามาทำร้ายนะ
ไม่ใช่เขา
พี่ๆครับเขาแม่หญิงบอกว่าเขาคือเพื่อนของท่านชายนะครับพี่ๆ
วันนี้ ข้ามีเรื่องจะคุยกับท่านชาย เราไปคุยกันก่อนไหม ไป
แม่หญิง ผมปลอดภัยใช่ไหม
ปลอดภัยเจ้าตามข้ามา
เดี๋ยวผมจะตามแม่หญิงไปนะครับ โอเคนะพี่ๆก็คือว่า เขาเนี่ยคือเพื่อนของท่านชายนะก็คือ บุคคลอีกบุคคลหนึ่งนะที่ เขาได้บอกไว้นะที่เราได้มารอบหนึ่งนะที่เขาได้บอกว่า เคยโดนทำร้ายที่ห้างมาก่อนนะครับพี่ๆ แต่แม่หญิงเราไปนั่งคุยกันก่อนดีกว่า ใจเย็นนะผมไม่ได้มีเจตนาจะมาทำร้ายนะครับเพื่อนท่านชาย เขาเป็นเพื่อนของท่านชายนะ ไปแม่หญิงเราไปหาที่นั่งคุยกันก่อนดีกว่า
ข้าขอเข้าไปก่อนนะ
นี่นะพี่ๆเมื่อกี้เรามานี่คือเห็นเขาเนี่ยยืนอยู่ตรงหินก้อนนี้นะนั่งจ้องห้างยืนจ้องห้างเนี่ย เป็นสักพักระยะใหญ่ระยะยาวๆหนึ่งเลยนะครับผมระยะหนึ่งเลยนะ แต่ว่า คือผมมาแบบ ว่าผมรอบนี้ผมมาแบบผมอ้อมน้อมถ่อมตนนะ คือไม่ได้มี เอาง่ายๆคือไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายนะ เดี๋ยวเรา จะมานั่งคุยกันนะว่าเพราะวันนี้เราตั้งใจจะมาคุยกับท่านชายนะเพื่อจะมาผูกมิตรกันนะแล้วก็จะมาถามหา รอยนี้ของผมกันนะพี่ๆนะนี่นะเห็นไหม มองกันชัดๆนะเนี่ย แล้วก็ตรงหน้าอกผมเลยเนี่ยพี่ๆเห็นไหม เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันคือ ผมโดนอะไรนะเนี่ยเห็นไหมพี่ๆเนี่ย มันคล้ายๆว่าจะเป็นรอยเล็บนะ ผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับท่านชายหรือเปล่าเพราะว่าผมมารอบนี้ผมตั้งใจที่จะมาผูกมิตรนะผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทะเลาะอะไรกันแล้วนะพี่ๆนะเพราะว่าเรา ผมอยากเป็นมิตรมากกว่าเป็นศัตรูกันนะครับพี่ๆเพราะว่าเราก็รู้ๆกันอยู่นะเพราะว่าเราอยู่เนี่ยคนละภพกันแล้วนะ เราไม่อยากให้แบบว่า เราต้องมาทะเลาะกันข้ามภพข้ามชาติกันนะครับพี่ๆ
วันนี้ข้ามาหาท่านชายเขาไม่อยู่หรอ
เขาไม่ยุ่งครับมันเอเพื่อนเขา
อ๋อ วันนี้เจ้าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีครับ
ที่นี่บรรยากาศก็เงียบดีนะ
ก็นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องกันเลยนะครับพี่ๆก็คือเรื่องที่พี่ๆ FC ผมหลายๆคนเนี่ยอยากรู้นะก็เป็นเรื่องที่แม่หญิงเนี่ยเขาก็อาจจะอยากรู้เหมือนกันแล้วผมเนี่ยอยากรู้มากๆเลยนะ อ่ะโอเค ผมจะขอสอบถามเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่าไม่รู้ว่า เขาเนี่ย ท่านเนี่ยจะจำอะไรได้ไหมก็คือผมอยากจะถามว่าท่านเนี่ยจำหน้าของคนที่มาทำห้างตรงนี้ได้ไหม
คือนะ
จำได้ไหมครับท่านเหมือนว่าท่านเขาเนี่ย ยังฝังใจอยู่นะเหมือนว่าท่านยังโมโหอยู่เลยนะครับพี่ๆ
ข้าว่าเขาอ่ะน่าจะโดนพวกมนุษย์ทำร้ายจนแบบความจำเขาอ่ะยังกลับมาไม่ค่อยได้ทั้งหมดหรอกข้าว่า ถ้าที่ข้าได้ยินมาจากท่านชายเขาก็เคยบอกเรื่องนี้นะ แต่มันก็นานพอสมควร ขอได้ณตอนนั้นน่ะ เขาที่ข้าได้ฟังมาก็คือ มันมีพวกชายมนุษย์นี่แหละที่อยู่บนห้างแล้วก็ เหมือนคิด ก็คือเพื่อนของท่านชายเนี่ยเขาอ่ะได้เดินลาดตระเวนอยู่หน้าเมือง แล้วคนที่อยู่บนห้างเนี้ยเขาเนี่ยเหมือนพยายามแบบทำร้ายเขาคิดว่าเขาอ่ะเป็นพวกเสือสมิงหรือว่า เป็นพวกภูตผีปีศาจที่แปลงกายมาเป็นมนุษย์
อืม
ก็คือณตอนนั้นอ่ะเขาอ่ะได้ทำร้ายพวกเจ้าอ่ะเมืองของพวกเจ้ามี เขาเรียกว่าอะไรนะที่มันยิงได้มันเป็นปืนใช่ไหม
ปืนไม่หญิงปืน
ใช่เขาอ่ะได้เอาปืน
หนังสติ๊กหรือเปล่าปืนหรือหนังสติ๊ก
ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ เขายิงไปหลายนัดมากแล้วนะตอนนั้นอ่ะเพื่อนของท่านชายอะเนี่ย ได้สาหัส ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันข้าได้ยินชาวบ้านเขาลือกันในเมืองของข้า ข้าก็ได้ถามพวก พ่อกับแม่ของข้าเหมือนกัน แล้วตอนนั้นคือเขาหายไปเลยอ่ะแต่ก็โชคดีที่รอดกลับมาได้ คือเขาก็บอกกับพวกมนุษย์แล้วนะว่าเขาอ่ะไม่ได้เป็นพวกผีหรือว่าอะไรแต่พวกมนุษย์เนี่ยก็ไม่ฟังคำพูดของเขาเลย แต่ก็โชคดีที่เขาเนี่ยได้กลับมาได้แล้ววันเนี้ยมันบังเอิญมากเลยนะที่เราอ่ะได้มาพบกับเขา แต่เราอ่ะไม่ได้เจอกับท่านชาย ท่านชายคงจะออกไป ที่ไหนสักแห่ง เขาเองก็ยังจะฝังใจแทนเพื่อนของเขามากเหมือนกัน แต่ก็โชคดีนะที่เพื่อนของเขายังรอด
ท่านชายเขาเนี่ย เหมือนว่าท่านชายเนี่ยเขาจะเดินลาดตระเวนเนี่ยทุกทางเข้าเมืองลับแลเลยนะที่จะ อะไร ที่มนุษย์เนี่ยจะเข้าได้นะ เหมือนว่าท่านชาย
เขาคงกลัวมนุษย์เนี่ยเข้ามาทำร้ายแหละ
นะครับแม่หญิงเอ้ยนะครับพี่ๆก็ผมก็ไม่รู้นะว่าแม่หญิงเนี่ยเขารู้เรื่องนี้มาก่อนแล้วก็แม่หญิงเอาพูดกันตรงๆเลยนะพี่ๆนะคือ คนลับแลเนี่ยเขาก็มีเซนส์นะว่าคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนลับแลนะเป็นมนุษย์นะอะไรแบบเนี้ยก็เรื่องของหน้าตาก็จะแตกต่างกันนะครับพี่ๆก็เขาเจอผมเนี่ยเขาก็หวาดระแวงผมเป็นพิเศษเลยนะก็ ในคลิปข้างต้นเลยนะที่เราได้ดูกันไปนะพี่ๆนะก็ ตอนเนี้ย เขาเนี่ย แทบจะจำว่าชื่อตัวเองไม่ได้เลยนะจำชื่อตัวเองยังไม่ได้เลยอ่ะพี่ๆ ยังไงอ่ะแค่เรื่องราวอ่ะเรื่องราวของเขานะไม่หญิงนะเขาเนี่ย ผมถามเขาก็จริงนะพี่ๆนะเขาเหมือน มันมีกึกหนึ่งอ่ะนิดหนึ่งอ่ะเหมือนว่าเขาจะจำได้เขาจะพูดออกมาแล้วอ่ะ มันเหมือนเขาพูดออกมาต่อไม่ได้อ่ะเหมือนว่าเขาลืมมันไปไม่หญิง
อ๋อ
เหมือนว่า
ครั้งนั้นเขาน่าจะโดนทำร้ายหนักจนความจำอาจจะ หายไป
นะครับพี่ๆอย่างที่แม่หญิงบอกนะคือ โดนไม่แน่ใจว่าโดนหนังสติ๊กหรือว่าโดน ที่เรารู้กันนะปั้งอะนะพี่ๆนะ ไม่แน่ใจว่าโดนอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยว โทษทีนะครับท่านช่วยหันหลังให้ PFC ได้ดูหน่อยได้ไหม พี่ๆดูรอยหลังนะเนี่ยพี่ๆเห็นไหม ขออนุญาตนะครับท่าน พี่ๆดูนะ ไม่หญิงเถิบให้ PFC ได้ดูสักนิดหนึ่งนี่นะครับท่าน รอยนี่นะรอยแผลเป็นนะ ผมจะนับให้ดูนะพี่ๆนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 โอ้18 19 20 21หลายนัดมากๆเลยนะครับพี่ๆมีทั้งหนังสติ๊กแล้วก็มีทั้งปั้งนะครับพี่ๆ คือรอยเนี่ยรวมคละเคลือกันไปหมดเลยนะ แล้วก็ช่วงหัวเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะไม่หญิงนะ เนี่ย รอยคือ ถ้าเอาง่ายๆถ้าเป็นคนเราธรรมดาธรรมดานะไม่หญิงอาจจะ เสียชีวิตเลยก็ได้นะเพราะว่ามันเยอะมากๆเลยอ่ะพี่ๆหลายรอยมากเลยนะครับพี่ๆ
ตรงมือของเขาข้าก็เจอรอยแผลเป็นนะ
ท่านครับท่านช่วยหันหน้ามาหน่อยได้ไหมครับท่าน
ข้าว่าวันนี้เราคงไม่เจอท่านชายแล้วแน่ๆเลย
ก็วันนี้นี่เราอาจจะไม่เจอท่านชายนะเดี๋ยวผมขออนุญาตจับมือท่านหน่อยนะครับข้างนี้ นี่เลยนะครับพี่ๆเนี่ยเห็นไหมรอยแผลเป็นเนี่ย ใหญ่มากๆเลยนะแม่หญิงผมไม่ทราบว่า โดนฟันด้วยไหมนะพี่ๆนะ รอยใหญ่มากๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ยสองรอยนะ โทษทีนะครับท่านชาย พี่ๆยังไม่หมดนะแล้วก็ที่ขาด้วยนะเนี่ย หัวเข่าเนี่ยเพียบเลยอ่ะ สาหัสเอาง่ายๆนะพี่ๆนะ สาหัสเลยนะหลายรอยมากเลยถ้าเป็นคนเราธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่มีชีวิตรอดมาจนถึงตอนนี้นะ ก็คือ น่าจะพอตัวอยู่นะเรื่องวิชาอาคมอะไรพวกนี้นะ ท่านเพื่อนของท่านชายผู้นี้นะครับผม โอเค ยังไงวันนี้เนี่ย ผมเนี่ยต่อให้ผมไม่เจอท่านชายก็ไม่เป็นไรนะแม่หญิงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาอะไรยังไงกันต่อดีกว่าแม่หญิงเดี๋ยวผมเนี่ยคืนนี้ ผมเนี่ย จะนอนอยู่ตรงหน้า เมืองลับแลนั่นแหละ ทางที่เราเจอผมเจอแม่หญิงโอเคไหมแล้วก็เดี๋ยวแม่หญิงผมวานแม่หญิงขออนุญาตแม่หญิงนะให้แม่หญิงเนี่ยพาน้องไม้เนี่ยมานอนกับผมด้วยนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนนะมีกันไว้2คนน่าจะดีกว่านะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะมาหาท่านชายกันอีกครั้งหนึ่งที่นี่นะแม่หญิงนะเราอาจจะเจอท่านชายก็ได้นะแม่หญิง โอเคครับพี่ๆยังไงนะ วันนี้เราเจอแค่เพื่อนของท่านชายนะยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาหาท่านชายกันที่นี่นะผม รู้สึกว่าต้อง น่าจะต้องเจออะไรยังไงนะก็ยังไงแม่หญิงถ้าเจอท่านชายก็ ยังไงก็ นะบอกเขาด้วยนะ แต่ว่าเพื่อนเขาเนี่ยก็อาจจะจำอะไรไม่ค่อยได้เยอะแล้วนะจำได้แค่ท่านชายคนเดียวนะครับพี่ๆโอเค
จำข้าได้อยู่หรือ
โอเคครับพี่ๆสำหรับวันนี้นะ ก็น้องด้าก็จะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านไหนเนี่ยเอ้ยพี่ๆคนไหนเนี่ยถ้าชอบเนี่ยฝากพี่คนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะแล้วพรุ่งนี้เราจะมาหาท่านชายกันต่อนะครับพี่ๆ